มาดูตัว แอล เอส บี ครับ Linux Standard Base จริงๆแล้วในโครงการนี้เป็นโครงการความร่วมมือกันระหว่าง Linux หลาย distro ด้วยกันนะครับ เพื่อจะสร้างมาตรฐานให้เกิดขึ้นในระบบปฏิบัติการ Linux ในส่วนสำคัญคือมาตรฐานของตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็โครงสร้างของไฟล์ Hierarchy ก็คือโครงสร้างของไฟล์ System และที่สำคัญก็คือ Run Script ต่างๆ ที่อยู่ในอ้างอิงกับระบบปฏิบัติการ Linux ในปัจจุบันนะครับที่ผม ครอปหน้าจอของ แอล เอส บี เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง มานี่เป็นสเปคนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของ แอล เอส บี นะจะประกอบด้วยโมดูลหลายโมดูลด้วยกันนะครับ เช่นประกอบด้วย Core Module แล้วก็ประกอบด้วย Library libc นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Desktop มีเรื่องของ Runtime ผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้นะครับ นี่เป็นสเปคมาตรฐาน ในตัว แอล เอส บี เองก็ประกาศเป็นตัว ไอ เอส โอ มาตรฐาน ไอ เอส โอ เหมือนกันนะครับ เป็นหมายเลข สองสามสามหกศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีรายละเอียดที่เป็น text พอสมควร ในมาตรฐาน แอล เอส บี ก็มีการกำหนดรายชื่อของคำสั่งนะครับ ที่จะใช้งานร่วมกันระหว่าง Linux Distro เช่นคำสั่ง ซี พี ก็เป็นการที่จะใช้ในการ Copy หรือคำสั่ง tar คำสั่ง kill หรือคำสั่ง gzip เป็นต้น คำสั่งเหล่านี้ก็จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ แต่เป็นคำสั่งชุดหนึ่งที่ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานในการที่จะใช้ทำงานร่วมกันในแต่ละตัว distro นอกจากนั้นตัวมาตรฐาน แอล เอส บี ก็ยังควบคุมการทำงาน boot process ที่ได้กล่าวมาแล้ว และยังได้นิยาม run level นะครับ ว่าจะต้อง run level เป็น สาม สี่ ห้า มีความหมายว่าอย่างไร ก็เป็นการกำหนดมาตรฐานในส่วนของ run level พร้อมกันนั้นก็ยังกำหนดมาตรฐานของการระบุ user นะครับ บัญชีรายชื่อของ user แล้วก็บัญชีรายชื่อของกลุ่ม ที่บอกว่าจะต้องระบุด้วยค่าของ ยู ไอ ดี และ จี ไอ ดี เป็นต้นนะครับ ในการควบคุมในส่วนของการเริ่มต้นระบบหรือการบูตนั้นนะครับ Linux จะใช้ชุดคำสั่งในการที่จะบูตสคริปต์ขึ้นมาให้เป็นไปตามมาตรฐานของตัว แอล เอส บี ขอให้ผู้เรียนนะครับลองปฏิบัติโดยการอ่านไฟล์นี้ขึ้นมาดูนะครับ ที่ชื่อว่าลอง vi lib และ แอล เอส บี ตามด้วย init function ลองอ่านคำนิยามดูนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่เป็น init script function นะครับ ที่นิยามในมาตรฐานสเปคของตัว แอล เอส บี ก็จะระบุมีคำสั่ง run อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า ชุดคำสั่งด้วยกัน ซึ่งแต่ละชุดคำสั่งนะครับ ก็จะทำหน้าที่ไปอ่านไฟล์ขึ้นมาเพื่อจะใช้งานนะครับ ไปอ่านไฟล์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งาน เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ลองดูสักไฟล์หนึ่งนะครับ Start daemon ก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ถ้ามีส่วนของแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่หรือมีโปรแกรมที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยก็จะ ไม่ทำอะไรนะครับ ยกเว้นถ้าถ้าไม่มีถึงก็จะ start ขึ้นมา แต่เราสามารถที่จะระบุให้ทำงาน force ให้สามารถที่จะบูตขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในไฟล์สคริปต์กัน ส่วน kill ก็จะเป็นเรื่องของการพยายามที่จะไม่ให้ตัวโปรแกรมทำงาน นะครับ ส่วน pid of proc นะครับ ก็คือจะคืนค่าของ process ไอ ดี ขึ้นมาเป็นการอ่านค่าของ process ไอ ดี นั่นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของ start daemon ที่จะไปอ่านไฟล์ที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ผู้เรียนก็ลองใช้ตัว terminal อีก terminal หนึ่งนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วลองเข้าไปอ่านดู จะเห็นว่ามีการที่จะ ระบุการทำงานนะครับ นี่ก็คือเป็นสคริปต์ที่จะให้ตัว Linux สามารถบูตขึ้นมาให้ได้ตามมาตรฐานของตัว แอล เอส บี นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอีกสัก ไฟล์หนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่า ในคำสั่งนะครับ ในรายละเอียดก็จะบอกว่าไฟล์นี้จะรวบรวมนะครับฟังก์ชัน ที่ใช้ใน shell script ที่จะอยู่ใน etc init dot d directory นะครับ ในไฟล์ที่ผมพาไป ดูเนี่ยนะครับ เป็นไฟล์ที่ถูกกำหนดด้วยมาตรฐานของ แอล เอส บี นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนในการสร้าง environment หรือสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกันในแต่ละ Linux distro นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือการควบคุมค่าของตัว run level ไม่ใช่ในการบูตนะครับ แต่เป็นการ start application แต่ละ application ขึ้นมาให้อยู่ใน run level ที่ถูกต้องและเหมาะสม ต่อมาเราจะทำการควบคุมการทำงาน run level ของแอปพลิเคชัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะควบคุมการทำงานของตัว Apache ให้เรา ติดตั้งแพ็กเกจของ Apache ก่อนนะครับ ในเครื่องของผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง check config ตัว httpd ดูนะครับ on แล้วลองใช้คำสั่งตัว list ดูนะครับ ว่าตอนนี้ on แล้วหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ก็ on เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ off ก็คือไม่ให้รันอยู่ใน level เราก็ off เสียนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัว check config ของเราก็จะ off คือไม่รันอยู่ใน level ใด ๆ เลย หากเราจะระบุนะครับให้ on เพียงแค่ level ที่เราต้องการ เช่น สอง กับ สาม เราก็กำหนด option ขีดขีดขีด level นะครับ แล้วก็ level สอง และ level สาม enter ลอง list ดูอีกทีนะครับ เราก็จะ on เฉพาะ สอง กับ สาม ที่เหลือก็จะไม่ on นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการควบคุมคำสั่งในการที่จะ ให้รันอยู่ในตัว level ที่เราต้องการ ผมเคลียร์หน้าจอนะครับ ต่อไปผมสามารถที่จะลบในส่วนของตัวแอปพลิเคชันออกจากตัวควบคุมนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะลบเพิ่มหรือลบโปรแกรมออกจาก Run Level ได้นะครับ โดยการใช้คำสั่ง ถ้าเราจะลบนะครับก็คือ del คือ delete นั่นเอง httpd แล้วก็ enter แล้วลอง list ดู ตอนนี้เราก็จะพบว่าตัวคำสั่ง httpd ไม่ได้อยู่ในตัว check config แต่ถ้าเกิดเราต้องการแก้ไขกลับมาโดยการบอกว่าให้ add กลับเข้าไปนะครับ เราก็สามารถพิมพ์คำสั่ง add ได้นะครับ แล้วลอง list ดูอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่ากลับมาแล้ว แต่ตอนสถานะที่กลับมาจะ off ทุกสถานะนะครับ ถ้าเราต้องการกลับไปใช้งานอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องระบุ run level เราถึงจะสามารถที่จะใช้งานใน level ที่เราต้องการได้ตามปกติ เนื้อหาต่อไปก็จะอยู่ในเรื่องของการเรียนรู้การ boot นะครับ แต่เป็น boot loader ซึ่งเเป็นการศึกษาเรียนรู้ boot loader จากไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราดาวน์โหลดมา เราสามารถที่จะ boot จาก ไอ เอส โอ ไฟล์ได้ เนื่องจากว่ามีส่วนที่เป็นโฟลเดอร์สำคัญอยู่ก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ไอ เอส โอ Linux ซึ่งจะทำหน้าที่ในการที่จะ boot จากแผ่น ซี ดี แต่ในการเรียนรู้ในการใช้งานนั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมี distro เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเราจะต้องโหลดมาไว้ในเครื่องของเรา หลังจากนั้นนะครับให้เราสร้าง mount point คือสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ไอ เอส โอ หลังจากนั้นเราจะทำการ mount ด้วย option O loop เนื่องจากเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ แล้วก็มา mount ที่ ไอ เอส โอ ไฟล์ของเรา ลอง df ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าไฟล์ของเรานะครับ ถูกเมาส์อยู่ที่ slash root slash iso เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ เราก็จะเห็นไฟล์ที่อยู่ในเนื้อหาของตัวตัว ไอ เอส โอ ไฟล์ของเรา ในโฟลเดอร์ที่เราสนใจคือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ไอ เอส โอ Linux เราจะทำการเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ไอ เอส โอ Linux เราก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ execute นะครับ ไฟล์นี้ก็คือตัว root file system ของตัว Linux kernel เราใช้คำสั่งตรวจสอบไฟล์นะครับ แล้วก็ตามด้วย vm linux enter ดู ก็จะบอกว่าเป็น bootable นะครับ สามารถ boot ได้จากไฟล์นี้ มีไฟล์ที่เป็น bz image นะครับ เป็น type bz image เราก็สามารถที่จะ run จากตัวไฟล์นี้ได้ เหมือนกันครับ เนื่องจากว่าในการ boot ใน state ของตัว Linux จะต้องมีตัวที่เป็น initial RAM disk ก็จะมีไฟล์ที่เป็น initial RAM disk คือไฟล์นี้ ไฟล์ที่ชื่อว่า initrd dot img นะครับ ก็จะบอกว่ามีไฟล์อยู่ สอง ไฟล์ที่เราจะต้องสนใจ เมื่อ mount I S O image ของ Linux แล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลส่วนอื่น ๆ ที่ที่น่าสนใจที่เราจะเข้าไปดูเพื่อประกอบการศึกษา ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า isolinux dot cfg ไฟล์นี้ก็จะมีลักษณะที่จะบอกว่าให้ไปบูตด้วยเมนูอะไรนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดเมนู ในเวลาที่เราบูตมาจากตัว ซี ดี ROM นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเมนู ฉันสังเกตดูได้ว่าในส่วนของการระบุเนี่ยนะครับ ก็จะมีการระบุว่า Linux นะครับ มี kernel ที่เราต้องใช้คือ kernel อะไร แล้วก็มี initrd อยู่ที่ไฟล์ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในสำหรับการ reboot และเมนูที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือเมนูในการที่เราจะใช้สำหรับการทำ Rescue Mode ใน Rescue Mode ก็จะมีออปชันเพิ่มเติมคือคำสั่งว่า Rescue เพื่อให้เราสามารถที่จะกลับเข้าไปอยู่ในโหมดของ Rescue ในการที่จะแก้ไขปัญหาได้